สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4.1 แล้วนะครับ เกี่ยวกับวงจรแบ่งแรงดันนะครับกับผมนะครับครูชัยพรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับเชิงพฤติกรรมนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ โดยผมมีวงจรให้1วงจรนะครับ มีความต่างศักย์เนี่ยคือแรงจ่ายกระแสตรงให้ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ 1 หลอดนะครับ ใช้ความต่างศักย์ไม่เกิน 12 โวลต์นะครับนักเรียนคิดว่าหลอดจะเป็นไงครับ ถ้าผมจ่ายแรงดัน 20 โวลต์เข้าไปเนี่ยกับให้หลอด 12 โวลต์เนี่ย นักเรียนคิดว่าหลอดจะเป็นไง เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าหลอดจะเป็นยังไง เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าหลอดมันจะขาดนะครับ สาเหตุที่หลอดขาดนะครับ เพราะว่าหลอดไฟหลอดนี้นะครับมารับแรงดันได้แค่ 12 โวลต์แต่เราดันจ่ายแรงดันให้มันตั้ง 20 โวลต์นะครับ มันก็เลยไม่สามารถรับ แรงดันได้นะครับทำให้หลอดเนี่ยเกิดความเสียหายได้ ในที่สุดนะครับ งั้นเราจะทำไงได้ครับ ให้หลอด 12 โวลต์เนี่ยมันสามารถใช้แรงดัน 20 โวลต์ได้ เราก็มีวิธีนะครับ ก็คือการเพิ่มความต้านทานนะครับ ของวงจรนั่นเองเข้าไปก็คือเพิ่ม R ไปอีกตัวหนึ่งนะครับโดยผมทำการเพิ่มค่า R ไป 1 ตัวนะครับ ทำให้แรงดันเนี่ยตกคร่อมแต่ละตัวเนี่ย มันไม่เกิน 12 โวลต์นะครับทำให้สามารถหลอดเนี้ยสามารถใช้งานได้นะครับ ดังนั้นแล้วความต้านทานของเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้างล่ะที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความต้านทานปรับค่าได้นะครับ หรือความต้านทานค่าคงที่นะครับ ที่เราเรียนกับอาจารย์แดนไปนะครับ อันนี้มันก็เป็น ลักษณะของการแบ่งแรงดันนะครับ เป็นการแบ่งแรงดัน ซึ่งวงจรอนุกรมเนี่ยเขาจะบอกว่า แรงดันที่ตกคร่อม R แต่ละตัวเนี่ยจะเท่ากับแรงดันที่แรงจ่ายใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็มาดูกันเลยครับวันนี้ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่อง การแบ่งแรงดันทางไฟฟ้าครับ เราก็จะมาอยู่กับการแบ่งทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งการแบ่งทางไฟฟ้าเนี่ยมีด้วยกัน2แบบนะครับ ก็คือ อย่างที่แบบที่1นะครับ ก็คือการแบ่งแรงดันนะครับ ก็คือ voltage divider นะครับ แล้วก็ที่แบบที่2นะครับ ก็คือการแบ่งกระแสนะครับ ก็คือ current นะครับ divider นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการแบ่งแรงดันนะครับ ส่วนการแบ่งกระแสเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนในอาทิตย์หน้านะครับกับอาจารย์นิติกรนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ วงจรแบ่งแรงดันนะครับ นักเรียน วงจรแบ่งแรงดัน จุดมุ่งหมายของวงจรแบ่งแรงดันนะครับ คืออะไร ก็คือลดทอนระดับแรงดันนะครับ ให้ได้นะครับ ขนาดตามที่โหลดต้องการนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับที่ผมทดลองให้ดูก็คือ แรงจ่ายเรามี12มี20 โวลต์ใช่ไหมครับ แต่หลอดของเรามีแค่ใช้แรงดันได้แค่ 12 โวลต์นะครับ แล้วเราก็ต้องเพิ่ม R เข้ามาในวงจรอีก1ตัวนะครับ เพื่อลดทอนระดับแรงดันนะครับ ให้โหลดนะครับที่ต้องการนะครับ สามารถใช้งานได้นะ อันนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ และ วงจรแบ่งแรงดันเนี่ยมันมีอะไรมั่งล่ะที่เราสามารถใช้ได้ไม่ใช่แค่ตัวต้านทานอย่างเดียวนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้ในการวงจรแบ่งแรงดัน มีทั้ง การแบ่งแรงดันของตัวต้านทานแล้วก็ตัวเก็บประจุแล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวต้านทานนะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุนะครับหรือตัว C นั่นเอง ภาษาทางไฟฟ้าเขาจะเรียกว่าตัว C นะครับ แล้วก็ค่าความเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำ ตัวเหนี่ยวนำก็คือ L นั่นเองนะครับก็เป็นพวกโหลดเกี่ยวกับพวกขดลวดนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการนำไปใช้นะครับของเอาวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยไปใช้นะครับมีอะไรบ้างล่ะที่เอาวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยไปใช้ เช่นนี่ครับ photo switch นะครับหรือ photocell นะครับ มันคือเซ็นเซอร์นะครับที่สามารถ นำไปใช้นะครับเกี่ยวกับได้หลากหลายรูปแบบเลยในทางด้านอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณการขโมยนะครับสัญญาณไฟ alarm ต่างๆนะครับหรือการไฟไหม้ อันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับอันนี้จะเป็น thermistor นะครับ thermistor thermistor นี่มันคืออะไร thermistor มันคือตัวตรวจจับอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจะทำให้ค่าความต้านทานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากๆนะครับเปลี่ยนแปลงมากครับ ก็คือพูดง่ายๆครับถ้าอุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณสัก1องศาหรือ2องศาเนี่ยค่าความต้านทานใน ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ thermistor นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลง ไปค่อนข้างเยอะเลยครับจาก100ครับก็จะเปลี่ยนไปเป็น200เลยอะไรประมาณนี้ครับจะเท่าตัวเลยนะครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็น potentiometer นะครับ นี่ครับ poten นะครับ tiometer นะครับ อ่านว่า potentiometer นะ มันเป็นเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้วัดตำแหน่งนะครับและระยะนะครับซึ่งใช้ในงานอุตสาหกรรมได้นะครับส่วนใหญ่จะเจอในงานอุตสาหกรรมนะครับ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะใช้งานไม่ซับซ้อนครับไม่ยุ่งยากทั้งหมด3ตัวนี้นะครับมันคือเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้ในงานเกี่ยวกับพวกทางด้านอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง ในชีวิตประจำวันเราจะไม่ค่อยเจอหรอกเราจะไปเจอในด้านอุตสาหกรรมมากกว่าก็คือถ้าเราใครมีโอกาสเข้าไปทำงานในโรงงานครับจะเจอพวกเซ็นเซอร์ ที่เป็นการตรวจจับแบบต่างๆนะครับ ที่ใช้แบบว่าแทนมนุษย์นะครับเข้าไปนั่งตรวจสอบแต่ใช้เป็นแบบเซ็นเซอร์แทนนะครับ ใครมีโอกาสเข้าไปก็จะได้เห็นนะครับได้พบเจอนะครับบ่อย ต่อไปครับก็จะเป็นการนำไปใช้ในวงจรไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้านี่เราสามารถนำไปใช้ด้านอะไรได้บ้างล่ะ นักเรียนรู้จักมิเตอร์ไหมครับมิเตอร์ที่ใช้วัดแรงดัน ทำไมมิเตอร์มันถึงวัดแรงดันแต่ละระดับได้ล่ะก็เพราะว่าเนี่ยครับข้างในตัวมิเตอร์เนี่ยมันมีวงจรแบ่งแรงดันก็คือวงจรนี้นั่นเองนะครับ เราจะมีค่าเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวนี้ไหมครับลูกศรเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยก็คือตัวหมุนเนี่ย มันสามารถปรับนะครับ ปรับระดับได้ว่าเราต้องการวัดระดับแรงดันที่เท่าไหร่นะครับ มันเป็นการขยายแรงดันครับของ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับนั่นเอง ต่อไปครับ เราใช้ในทางอะไรได้อีกครับ ระบบของอิเล็กทรอนิกส์นักเรียนเคยดูทีวีไหม เคยดูทีวีไหมครับ เห็นรีโมทไหมครับเห็นรีโมททีวีไหมสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ใช่ไหมครับรีโมททีวีของเราเนี่ยเป็นสามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับหรือลำโพงอย่างเงี้ยครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้มันก็เป็นการประยุกต์นะครับเอาวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยไปใช้นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นการแปลงสัญญาณของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการนำไปใช้นะครับของวงจร ในด้านของวงจรไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูข้อควรระวังนะครับในการใช้นะครับข้อควรระวังนะครับในการ ใช้ตัวแบ่งแรงดันไฟฟ้าเนี่ยคือไม่ควรใช้เพื่อจ่ายพลังงานให้กับโหลดนะครับเพราะกระแสของวงจรเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไหลผ่านตัวต้านทานเนี่ย อื่นเนี่ยอาจจะส่งผลต่อกำลังไฟฟ้าได้นะครับนักเรียน ดังนั้นนะครับเราต้องควรพิจารณาดีๆครับถึงตัวควบคุมนะครับระบบแรงดันนะครับไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ switching อื่นๆนะครับอย่างเช่นพวก circuit breaker อย่างเงี้ยครับเราต้องคำนวณดีๆนะครับแล้วก็พวกฟิวส์อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แรงดันเนี่ยมันมากเกินไปนะครับมันจะมีทั้งหลายแบบเลยทั้งป้องกันทั้งกระแสและก็แรงดันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับต่อไปก็จะเป็นชนิดนะครับของวงจรแบ่งแรงดัน ชนิดของวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยแบ่งได้2แบบนะครับคือแบบที่1ก็คือในสภาวะที่ไม่มีโหลดนะครับก็คือไม่ต่อโหลดเข้ามาก็คือในวงจรนี้ไม่มีโหลดเกิดขึ้นนะครับ กับตัวที่2นะครับก็คือ ในสภาวะที่มีโหลดนะครับมีโหลดต่อเข้ามา1ตัวเห็นไหมครับเห็น RL นี่ไหม RL เนี่ยคือผมจะลองให้เป็นโหลดนะครับ ผมให้มันเป็นโหลดนะครับ ก็คือผมต่อ RL เข้ามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้ค่าความต้านทานของวงจรเนี่ยในวงจรเนี่ยค่า R ของวงจรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเรา คำนวณในทางด้านต่อโหลดนะครับเราก็ต้องคำนวณใหม่ทั้งหมดเลยถ้าเราเช่นสมมติตอนแรกเราคำนวณแบบไม่ต่อโหลดไว้ และ ต่อภายในอนาคตเนี่ยมีคนนำโหลดมาต่อเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่าความต้านทานในวงจรของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับก็จะส่งผลให้กระแสเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับวงจรแบ่งแรงดันเดี๋ยวเราจะ EP หน้าเราจะไปเรียนเกี่ยวกับ ในสภาวะ no load แล้วก็ on load นะครับ